สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็พามาชมเนาะสำหรับรถแต่งเต็มนะคะเผื่อมี FC สนใจเนาะหรือว่ามองหาอยู่นะคะ คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจเนาะอยากได้รถเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมขับกลับ ไปได้เลยนะคะ คันนี้เลยสวยมากๆนะคะ ลูกค้าเป็น Isuzu นะคะ FRR 210 นะคะ4สูบเทอร์โบนั่นเองเนาะก็เป็นอีกรุ่นนะคะขายดีมากๆเลยสำหรับ ISUZU FRR210 นะคะ ห้ามพลาดเลยเอาใจFC คนรัก Isuzu นะคะ คันนี้เป็นหัวแคปนะคะลูกค้านี่ค่ะชุดแต่งเนาะ สวยมากๆเลยคลาสสิกสุดๆนะคะโดนใจวัยรุ่นมากๆเลยคันนี้ นี่เลยค่ะ มีทั้งหมวกเลดเนาะแล้วก็กระเช้าด้านบนนะคะ นี่ค่ะอันนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะก็ ประมาณ 95% เนาะลูกค้าก็เหลือเก็บรายละเอียดนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเนาะแต่สำหรับ FC ที่สนใจหรือว่า อยากได้คันนี้ไปจับจองนะคะอาจจะสั่งเพิ่มเติมชุดแต่งนะคะได้เลยเนาะยินดีมากๆนะคะ ขากระจกเดิมเนาะนี่เลยค่ะลูกค้า แต่ว่าขาหมวกนะคะเราจะทำเป็นขาหยุ่นค่ะนี่ค่ะ แล้วก็นี่เลยชุดแต่งเนาะแก้มเลดช่องลมหน้ากระจังกันชนนะคะสองตอนตีหมุดนะคะ ตีหมุดยื่นเนาะมีแป๊บต่อด้านล่างด้วยนะคะ นี่ค่ะคิ้วนะคะตรงใต้ขอบกระจกนี่ค่ะมีให้หมดเลยสวยมากๆเลยแล้วก็ ตัวนี่ค่ะการ์ตูน ญี่ปุ่นเนาะ ปิดตรงกระจกน่องนะคะหรือว่ากระจกขาอ่อนเนาะมีให้นะคะสวยมากๆเลยตัดกับสีตัวรถนะคะคันนี้สีชมพูมุกน้ำเงินนะคะลูกค้าก็จะออกเหลือบเป็นสองสีนะคะ นี่เลยค่ะเจอแดดก็จะออกเป็นชมพูเลยนะคะหลบมุมก็จะออกเหลือบเป็นสีน้ำเงินนะคะสวยมากๆเลย FC ที่อยากชมคันจริงเนาะมาดูได้เลยนะคะมาลองขับได้เลย ยินดีมากๆเลยนะคะคันนี้ทะเบียนเล่มยังไม่ออกนะคะ สำหรับ FC ตัดสดนะคะ ก็ค้างค่าทะเบียนทางอู่ไว้ 100,000 บาทรับรถ ขับกลับบ้านได้เลยนะคะสวยมากๆเนาะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาชมรอบๆคันค่ะสเปคกระบะของคันนี้นะคะก็เป็นสเปคอู่ค่ะยาว 3.60 เมตรนะคะรวมท้ายค่ะ นี่ค่ะ กระบอกดั้ม4ตันทั่วไปนะคะ นี่พ่นเป็นสีน้ำเงินค่ะ คันนี้คัสซีนอกเลยนะคะ ของแท้มาเลยค่ะ ลูกค้าดูได้นะคะ รูคัสซีของเขาก็จะเยอะนะคะ เอกลักษณ์ของ ตัวโรบอคอปเลย การเคลื่อนนะคะ ใส่ให้ค่ะแหนบเสริมให้แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แต่ว่าช่างยังไม่ได้ทำที่รัดแบตนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เราเก็บให้นะคะ ทุกจุดเลย ท่อนะคะ ตัวนี้เป็นแฝด3ค่ะ นี่ค่ะ ท่อพักเลดเนาะคออ่อนนะคะ ใส่ให้นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ระบบเบรกนะคะจิฟฟี่เลยถังลมมิเนียม แล้วก็มาพร้อมชุดครอบนะคะ ถังลมแล้วก็ถังน้ำมันนะคะ สวยมากๆเลย ใต้ท้องนะคะ นี่ก็จะเป็นสีดำเนาะอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ บังโคลน เป็นเลดนะคะ นี่ค่ะ สีสันลวดลายค่ะลูกค้า นี่เลยค่ะ ก็จะเน้นสีน้ำเงินเนาะเพราะว่าเข้ากับตัวมุกนะคะ มุกสีน้ำเงินเนาะ ตัวระแนงนะคะ ไล่สีเป็นไทเทเนาะความสูงนะคะของฝาข้างอยู่ที่ 55 นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นฝาข้างลาย3มิตรนะคะ ติดกระดูกเนาะแล้วก็เสาความสูงอยู่ที่85 นะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็นี่ค่ะ ติดเส้นนะคะ ตรง ระแนง นี่สวยมากๆเลย แล้วก็แหลบลายนะคะ ขอบกระบะด้านล่างเนาะด้านบนไล่สีไทเท นี่ค่ะ ตัวเสาชัดเจน โดดเด่นสวยงามสะดุดตามากๆเลยนะคะ เจอรถอู่ร้านกำนันสุดที่ไหนนี่คือแบบโอ้โหรู้เลยค่ะ ลูกค้า บันไดข้างแคบนะคะ ใส่เป็นหยุ่นให้เลย นี่ค่ะ สวยมากๆนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ มีไตรด่วน2ปากให้ด้วยนะคะ บ้านโป่งแท้เนาะนี่ค่ะ ช่างยังไม่ได้ไล่ระบบ ต่อ สายนะคะ ต่อสายไฟเนาะ นี่เลยมาพร้อมกับชุดฝาครอบล้อเลดค่ะ ลูกค้านี่ค่ะ สวยมากๆเนาะ ดูได้เลยนะคะ อันนี้ล้อหน้าก็จะเป็นยางเรเดียนเนาะ กระทะมีคิ้วนะคะ มียางในเนาะ นี่ค่ะ เอาใจ FC เลย คันนี้ก็เน้นแต่งไว้เลยนะคะ เผื่อมี FC ที่แบบโดนใจเนาะแล้วก็นี่ค่ะ สปอตไลท์ สองหลังนะคะเผื่อลูกค้า ขับ ทำงานเนาะตอนกลางคืนเนาะมีไฟส่องให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ครบจบในคันเดียวเลย ล้อหลังก็จะเป็นลายทั่วไปนะคะ นี่ค่ะ825ขอบ16เนาะกระทะมีคิ้วนะคะ ฝาครอบล้อใส่ให้สวยงามมากๆเลยค่ะ ลูกค้า แต่งไม่เยอะเนาะแต่ดูแบบมันคลาสสิกมันได้ใจอะค่ะ สวยมากๆเลย มาดูลายนะคะฝาท้ายค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นลายเพชรเนาะ นี่ค่ะ ลูกค้าสวยมากๆนะคะลังดำเป็นนกอินทรีเนาะกลางปีกนะคะโหดมากๆเลยดุดันเนาะเข้ากันกับสไตล์ของการตกแต่งของรถคันนี้นะคะ ลงตัวทุกจุดเลยสวยมากๆนะคะ นี่เลยค่ะลูกค้า นี่ฝั่งนี้นะคะ เจอแดดส่องเนาะดูได้นะคะ ความเงาของสี ความเหลือบความประกายนะคะ เงาตาแตกเนาะบวกกับสีสันลวดลายที่แบบ โดนใจเนาะสวยมากๆนะคะ นี่เลย สวยมากค่ะ เอาใจคนรักสีชมพูหวานแหววด้วยเนาะ นี่ค่ะห้ามพลาดเลยกันฝุ่นด้านหลังค่ะ ใส่แบบเต็มแผ่นเนาะนี่ค่ะ ยื่นออกก็ประมาณ 25 เซนนะคะ จากตัวรถเนาะ โค้งขึ้น ถึงช่วง ตัวขอบ กระบะนะคะ ก็จะสูงนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ราวไฟชุดไฟทุกอย่างเนาะดูได้นะคะ หรือลูกค้าแบบอยากเพิ่มเติมชุดแต่งตรงไหนยังไงแจ้งได้หมดเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวมาชมภายในเนาะ นี่ค่ะ ชุดเบาะ VIP สีน้ำตาลนะคะ เบาะแคปเนาะอันนี้ยังไม่ได้เก็บ รายละเอียดทำความสะอาดภายในนะคะ แม่ค้าใจร้อนเนาะมารีวิวให้ FC ได้ชมกันก่อนเลย แล้วก็จะมี เครื่องเล่น MP3 นะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยเลย ระบบแอร์นะคะ เช็คความพร้อมให้ใหม่ ทั้งคันนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ รับรถไปแล้วลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะ ไปลุยงานได้เลยนะคะ เราเช็คให้ใหม่ทุกจุดไม่ว่าจะเป็นของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ remap กล่องให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้ากรองอากาศก็เปลี่ยนให้นะคะ เรียบร้อยเลย พร้อมไปลุยงานได้เลยนะคะ น้ำมันก็เติมให้ไปเนาะ คันละ 1,000 เลยนะคะ อันนี้นี่ค่ะ ชุดครอบนะคะถังน้ำมันฝั่งนี้เนาะฝั่งนู้นก็จะเป็นชุดครอบถังลมค่ะ นี่ดูได้นะคะ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเนาะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ ลูกค้าเพราะว่าช่วง อาทิตย์เมื่อกี้เนาะฝนตกหลายวันเลยนะคะ ติดกันเนาะ ช่างก็ขยับรถเข้าออกนะคะ นี่ค่ะเขาจะเปื้อนนิดนึงนี่ค่ะดูได้เลย เจอแดดส่องนะคะ ประกายสีน้ำเงินสวยมากๆค่ะ ลูกค้างานทุกอย่างทุกจุดนะคะ รับประกันคุณภาพให้เลยอู่สีของเราเองนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการย่นช่วงล้อขึ้นกระบะดำทำสีทุกอย่างครบจบที่เดียวเลย อู่ร้านกำนันสุดของเรานี่คือครบวงจร รวมทุกจุดเลย รวมทุกช่างเลยนะคะ อยู่ที่อู่เนาะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาชมก็จะ ได้มาชมผลงานของอู่เราเนาะก็จะรู้เลยนะคะ อู่ของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับ FC ที่สนใจเนาะอยากเข้ามาเยี่ยมชมตัวจริงว่าสวย เหมือนที่แม่ค้ารีวิวไปไหมนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาชมมาดูตัวจริงมาลองขับได้เลยค่ะ ลูกค้ายินดีมากๆนะคะ เบอร์โทรอู่ค่ะ 086-329-7855 นะคะ อีกหนึ่งเบอร์ค่ะ 098-162-8084 นะคะ ลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อผ่านธกส.หรือจะตัดสดนะคะ ก็ได้เลยนะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนเนาะ เพิ่มเติมตรงไหนได้หมดเลยนะคะ ยินดีมากๆเลย สวยมากค่ะลูกค้า เอาใจคนรักสีชมพูหวานแหววเนาะโอ้โห มาพร้อมกับชุดแต่งโหดๆดุดันนะคะ สวยมากๆค่ะ ฝาครอบล้อตัวนี้เป็นของเดิมญี่ปุ่นมาเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเนาะสำหรับ FC ที่แบบสนใจ Isuzu Robocop นะคะ ถูกใจคันนี้บอกเลยนะคะ ห้ามพลาดค่ะ นี่ค่ะ แต่งสไตล์ยุ่นให้เลยเนาะข้างบนก็จะเป็นกระเช้านะคะ ตุ๊กตามิชลินฝั่งละตัวสวยมากๆค่ะ ลูกค้านี่ค่ะ ดูได้เลยเนาะ เดี๋ยวแม่ค้า จะสตาร์ทเครื่องยนต์นะให้ FC ได้ฟังเสียงเครื่องเนาะ นี่เลย อยากมาลองขับมาได้เลยนะคะ สวยมากๆค่ะลูกค้า ราคานะคะคันนี้เนาะแม่ค้าเปิดไว้อยู่ที่ 950,000 บาทถ้วนต่อรองได้นะคะ แม่ค้าแนะนำเลยให้มาสัมผัสตัวจริงก่อนเนาะ มาต่อรองกันนะคะ ราคากันเองทุกคันเนาะไม่แรงนะคะ ห้ามพลาดเลย สวยมากค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาชมเครื่องยนต์เนาะ กันสาดประตูนะคะ ยังไม่ได้ติดตั้งเด้อค่ะ ลูกค้ายังไม่ได้ใส่นะคะ อันนี้จะเป็นของเดิมจากญี่ปุ่นมาเหมือนกันเนาะเป็นยุ่นให้ทั้งคันเลยสำหรับคันนี้นะคะ นี่ค่ะ เสียงโบหวานๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมเครื่องยนต์ค่ะลูกค้า นี่เลยค่ะ นี่ค่ะลูกค้า 4HK นะคะ 4 สูบ 210 แรงม้าเทอร์โบคอมมันเร็วนั่นเองนะคะ อันนี้สภาพยังไม่ได้ล้างนะคะ เราต้องเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบเนาะสำหรับ FC ที่สนใจนะคะ อันนี้ 95% เนาะยังไม่ร้อย สมบูรณ์ 100% ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ นี่เลย ของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยนะคะ น้ำยาฟรีปั๊มทุกอย่างเช็คให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบแอร์ก็เช็คให้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแค่ล้างทำความสะอาดเนาะ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ แค่นั้นเอง ลูกค้าที่สนใจก็มาชมได้เลยนะคะ สวยมากๆ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะคะ ราคาไม่แรงด้วยนะคะ นี่ค่ะ กรองดักน้ำก็ใส่ให้ไปเนาะ ดูงานได้เลยนะคะ ดูงานได้เลย นี่ค่ะ ลูกค้า เก็บรายละเอียดให้ทุกจุดนะคะ แน่นอนไม่ต้องกลัวเลยนะคะ นี่สนใจแวะมาชมมาลองขับมาดูคันจริงได้เลยนะคะ ราคาไม่แรงค่ะ นี่เลย สวยงามมากๆค่ะลูกค้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ